สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมนายปันปันนะฮะวันนี้ก็จะมาอ่า มาสอนวิธีผสมพันธุ์ปลากัดนะครับวันก็จะบอกเลยว่าถ่ายสดไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรนะคะบอกเลยหนึ่งคำ <laughs> โอเค ก็อุปกรณ์นะครับก็มี อาหารปลาซากุระ ที่ผมใช้เป็นซากุระเพราะว่าบ้านผมไม่มีอาหารปลากัดก็ขอประทานอภัยด้วย นะฮะ โอเคหาได้ซื้อทั่วไปอาหารปลา กัดซากุระเนี่ยโอ้ติดช้อนติดโอเค ครับปลากัดเพศผู้ครับท่านผู้ชม สวัสดีครับผมชื่อปลากัดผู้ครับมีอะไรให้ช่วยไหมครับช่างแกสิ แล้วก็ปลากัดเพศเมียนะครับสวัสดีค่ะโดยชื่อปลากัดเพศเมียค่ะมีอะไรจะช่วยไหมคะโอ้ยทำไมพูดคำเดียวกันแล้วก็อ่างนะครับ กัดเมียผู้อ่างใหญ่อ่างเล็กสองอ่างเฮ้ๆเอามาเทียบปลานะครับผมวิธีการ ก็มีดังนี้ครับหนึ่งนะฮะ ให้ปลากัดเพศผู้ กับปลากัดเพศเมียมองหน้ากันนะฮะสองเมื่อปลากัดพอ ทุกเช้านะครับคุณต้องให้อาหารปลา ผมขอแนะนำให้วันละห้าเม็ด ตัวเมียก็ห้าเม็ดน่าจะห้าเม็ดนะ เอาตัวเมียได้สี่ก็พอ อ่ะห้าก็ห้า โอเคครับทั้งสองตัวก็ได้อย่างละห้านะปิดฝาก่อนเลยขั้นแรก เออเจ็บ ครับพอเราให้อาหารเสร็จแล้วโอ้ยใบไม้ก็บังจังเลย ครับพอเราให้อาหารเสร็จแล้วตัวมันจะกินเองกันเองนะ ตัวผู้ไม่กินเลยห้าเม็ดเนี่ยตัวเมียผมเผื่อให้ไปเยอะกว่ามันยังกินเลย นะ อ่างปลานะครับเราก็ต้องรออีกสักครู่ครับให้ปลามันกินกันเสร็จนะคะแล้วเราค่อย เอาลงอ่างนี้นะครับผม ถ่ายสดนะครับถ่ายสด คลิปแต่ก่อนนี่โอ้น้อยก่อนเลยนะก็อันนี้คลิปแรก อันนี้ต้นไม้เอาไว้ สร้างความโรแมนติกนิดหนึ่งนะ ไอไอตัวข้างล่างตรงแถวๆนี้ไอขุ่นๆอ่ะมันก็คือตะไคร่น้ำเอาไว้สร้างบอร์ดได้นะ แล้วก็เหลือเอาไว้ให้สร้างบอร์ดอะไร ไม่อยากให้เอามาหรอกมันทำให้น้ำเน่าแต่ผมคิดผิดนะคะว่าให้มันน้ำเน่าที่จริงมันไม่ได้น้ำเน่านะแต่ว่า ทำให้เหมือนน้ำมันเน่าแต่ว่าน้ำอ่ะมันจะเป็นทางมันจะเป็นไปตามธรรมชาติเลยนะฮะ ซึ่งใครมีตะไคร่น้ำที่บ้านเนี่ย ก็อย่าลืมเอามาใส่นะครับเพราะเราเลี้ยงปลาเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือน อยู่ที่บ้านของมันจริงๆอ่ะอย่างเช่นผมเลี้ยงปลากัดใช่ไหมเขาเขาไม่ได้เพาะปลากัดผมว่าผมไปจับปลากัดตัวผู้มาใช่ไหมก็ สร้าง อะไรสร้างความโรแมนติกให้มันโดยการที่เอา ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกต้นไม้อะไอ้พวกตะไคร่น้ำเนี่ยมา ไว้ในที่เดียวกันนะครับผม ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะกล้องไม่มีนะ ครับผม ซึ่งเอ่อผมอยากจะบอกจริงๆนะคะว่าผม ต้องไปทัศนศึกษาในวันที่ สิบเอ้ยไม่ใช่สิบแปดเก้าสิบตุลาคมนะคะเพราะว่าแล้วเราก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปส่งลง YouTube กันเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้น โอเคนะฮะก็ขอแสดงความเสียใจให้กับท่านผู้ชมที่ชอบชอบดูเรื่องปลากัดนะคะเพราะว่าบ้านผมเลี้ยงปลากัดมาเยอะนิดนึงเลยใช้ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยสองตัวเนี้ยนะฮะมาอยู่ด้วยกันก็เทียบกันไม่นานละ นะฮะ ก็ มีแค่นี้แหละครับ อ่าเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งนะฮะ ขอพักสักครู่หนึ่งเพื่อไปเพื่อให้ปลากัดกินอาหารเสร็จก่อนนะครับโอเคพักสักครู่เดียวแป๊บเดียวเท่านั้นครับรอให้ปลากัดกินข้าวเสร็จก็จบเรื่องแล้วเพราะว่ามันเพิ่งได้กินข้าวเช้านี่แหละ ปลากัดนี่ควรให้อาหารเช้ากับเย็นนะคะถ้าให้ถ้าคิดว่าปลากัดของคุณเนี่ยเวลาตอนเช้าให้น้อยเกินไปนะคะก็ให้ตอนเย็นด้วย ตอนเที่ยงด้วยคุณผิด เช้าเที่ยงเย็นถ้าคุณให้ตอนเช้าน้อยเกินไปต้องให้ตอนเที่ยงนะฮะแต่ตอนเที่ยงก็ต้องน้อยตอนเย็นต้องเยอะนิดนึงนะคะท่านผู้ชม ครับผมผมจะตอนเช้าเยอะๆจะได้ไม่ต้องให้ตอนเที่ยงนะผมขี้เกียจให้ตอนเที่ยง โอเคครับ มา เดี๋ยวรอสักครู่ โอเคครับซึ่งเรารอกันไป สองนาทีนะฮะผมรอไปสองนาทีก็ ตัวผู้กินไม่หมดนะฮะแต่ตัวเมียดันกินหมดแทนนะคะก็ไม่เป็นไรก็คือเอาแค่นี้แหละนะฮะก็จะเอาปลากัดผู้กับเมียเข้าไปที่อ่างใหญ่สักทีเออเนี่ยนะเดี๋ยว พักสักครู่นึงนะฮะแล้วเราแล้วเราก็จะเห็นปลากัดเพศผู้กับปลากัดเพศเมียในอ่างใบนี้อีอีอีเข้าใจฮะ โอเค นี่ใช่ โอเคครับผมแล้วก็เอาปลากัดเข้าไปด้วยกันแล้วสงสัยลืมตะกี้ลืมกดตัดต่อนะ เอาเข้าด้วยกันแล้วครับก็ ขั้นต่อไปก็เป็นการรอให้ไข่มันออกมาซึ่งเราอาจจะรอไม่ได้นะคะเพราะว่าเพิ่งเอาเข้าด้วยกันครับถ้าไข่ออกมาเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอไปให้ดูนะคะว่ามันจะออกลูกนะฮะ โอเคครับสำหรับ part นี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับส สวัสดีครับ บ๊ายบาย